สวัสดีครับผมวันนี้จะพามาดูอีกหนึ่งอาการนะครับที่ เกิดปัญหาอาการในรุ่นของ Ford Ranger นะครับวันนี้เดี๋ยวพาไปดูไปชม สวัสดีครับผมก็กับอาการเร่งเครื่องไม่ขึ้นนะครับ มาอีกหนึ่งคันในรุ่นของ Ranger นี่ครับ วันนี้ที่เราพามาดูมาชมนะครับ อาการเป็นยังไงนะครับช่างต้น
การรถไม่มีกำลังครับ
รถไม่มีกำลังเดี๋ยวดู เลขกิโลนิดนึง สามแสนแล้วอ๋ออ๋อเดี๋ยวลองลองลองเทสให้ดูหน่อยว่ามันเป็นยังไงไม่มีกำลัง นะครับอ๋อนี่ใช่ไหมเสียงดัง โอ้มีควันออกมาเลย นี่ครับ นี่กับอาการไม่มีกำลังนะครับที่ลูกค้าแจ้งเข้ามานะครับ สำหรับอาการนี้ นี่ เครื่องดัง นี่ครับ นี่ครับฟังเสียงเครื่องเครื่องดังควันควันเต็มเลย อันนี้ไม่เร่งเร่งแล้วใช่ไหมเร่งรถแล้วใช่ไหม
เร่งเร่งไม่ไป
เร่งไม่ไป เครื่องดัง เดี๋ยวขอเปิดฝากระโปรงดูนิดนึงว่าเป็นยังไงครับนี่ครับกับอาการนี้ลองเปิดฝากระโปรงดูดูหน่อยครับช่างต้น นี่ครับอ่าเดี๋ยวพามาดูกันกับอาการคันนี้นะครับที่ เราพามาดูนะครับ อ่ะครับผมกับอาการ เร่งรถไม่ขึ้นนะครับลูกค้าแจ้งว่ามีไอน้ำมันระบายออกมาจากตรงนี้ด้วย นี่ครับ นี่ครับ มองไม่ค่อยเห็น ครับ ควันระบายไอขึ้นมานะครับ นี่ สำหรับคันนี้ก็ที่ลูกค้าแจ้งว่าเร่งไม่ค่อยขึ้น แล้วก็เครื่องหลวมลูกค้าแจ้งประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทางเราก็จะไปเปิด ไปเปิดเครื่องดูนะครับไปเปิดฝาสูบไปเปิดเครื่องดูนี่ครับ มีควันไหลออกมาอย่างนี้ นะครับ อ่ะ นี่ครับขับขึ้นไปเช็คที่บนอู่นะครับว่าเป็นยังไงในรุ่นของ Ford Ranger สองจุดสอง T หก กับอาการนี้นะครับเร่งรถไม่ขึ้นมีควันออกมาเยอะแล้วก็ ท่อระบายไอมีไอพุ่งขึ้นมานะครับตามก้านวัดนะครับนี่ครับ โอ้โห ควันเต็มเลย นี่ครับเดี๋ยวหลังจากเราเปิดเครื่องนะครับเทสเครื่องยนต์ยกเครื่องออกมา เราจะพามาดูกันต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับว่าสิ่งที่เสียหายเป็นอะไรได้บ้างนะครับในวันนี้ นี่ครับ แน่อ่ะเดี๋ยวขึ้นไปบนอู่นะครับไปเทส ไปเช็คกันดูนะครับว่าเป็นอะไร นี่ครับ นี่ ควันออกเครื่องหลวม นี่เดี๋ยวไปเทียบดูอีกคันหนึ่งเนาะ มาไปลองไปเทียบดูคันนี้ดู นี่ครับ กับอาการวันนี้นะครับที่พบเจอเอาลองสตาร์ทเครื่องครับผม นี่ครับ รุ่นเดียวกันนะครับรุ่นเดียวกัน Ranger สองจุดสอง นี่ครับ นี่ติดเครื่องแล้วไม่มีควันนะครับ นี่กับอาการวันนี้ เห็นอย่างชัดเจนครับ เครื่องไม่มีแรงครับผมกับอาการคันนี้ในรุ่นของ Ranger นะครับเดี๋ยวมาเปิดเครื่องดูกัน นะครับ เป็นไงบ้าง เร่งไม่มาเลยเหรอ
ยังไม่มาแล้ว
อ๋อเหยียบไม่มานะครับนี่ เดี๋ยวช่วยกันเข็นเอา นะครับควันเต็มอู่ นี่เดี๋ยวพาไปดูไปชมกันนะครับตอนยกเครื่องนะครับว่าเป็นยังไงกับอาการคันนี้นะครับต้องยกเครื่องแน่นอนเครื่องหลวม นี่ครับ ครับในวันนี้เรากำลังทำการจะยกเครื่องออกนะครับ สำหรับอาการควันรั่วควันไหลเครื่องไม่มีกำลังนะครับเร่งเครื่องไม่ไปนะครับในรุ่นของ Ranger นะครับ นี่พามาชมกันอยู่ต่อเนื่องนะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูกันตอนที่เรายกถอดเครื่องออกนะครับ นี่ครับกับช่างป๊อป ประมาณกี่วันช่างป๊อปถ้ายกเครื่องออกแบบนี้
วันเดียวถ้ายกเครื่องออก
นี่ครับ ประมาณวันหนึ่งนะครับผม
เครนพัง
นี่ กับอาการนี้นะครับ อ่ะครับผมก็ ยกเครื่องออกมาเรียบร้อยนะครับนี่ เดี๋ยวมาดูกัน มาดูกัน กับอาการเครื่องหลวม นี่ครับ ช่างป๊อปกำลังถอดนะครับ นี่ อันนี้เครื่องหลวมลูกสูบมันมันมันสายเลยเหรอช่างป๊อปครับตอนนี้กำลัง แยกฝาสูบออกมาแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาดูลูกสูบกันว่าระยะหลวมเป็นยังไงนะครับนี่ ตอนนี้ กำลังถอดอุปกรณ์นะครับกำลังถอดอุปกรณ์นี่ครับลูกสูบที่หลวมมันหลวมประมาณไหนครับ หัวลูกสูบอ๋อ อ๋อนี่เหรอครับเสียงก๊อกก๊อก นี่ไง นี่ครับ นี่ครับ กับอาการหลวมนี่แหละ นี่ ควันรั่วไหลแน่นอนครับอย่างนี้ ครับเครื่องยนต์ สองจุดสอง นะครับตัวนี้ นี่ จะแนะนำนิดนึงครับก็ อาการแบบนี้เราต้องเปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ่อยๆเนาะ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเช็คตามระยะกิโลนะครับถ้าเกิดว่าน้ำมันเครื่อง ที่เราไม่ค่อยได้ถ่ายหรือว่าเปลี่ยนกันบ่อยอาจจะเกิด การหล่อลื่นหรือการสึกหรอนะครับเกิดขึ้นนะครับทำให้เครื่องหลวม นี่ครับกับรถคันนี้ก็เครื่องหลวมมีควันระบายไอออกมา นี่ เราต้องถอดเครื่องตัวนี้นะครับส่งลงกลึงแล้วก็ อาจจะตีปอกเปลี่ยนลูกเปลี่ยนแหวนนะครับเดี๋ยวเราเช็คดูก่อน ถ้าไหวก็จะโอเวอร์ฮอลแต่ถ้าเราไม่ทำแล้วมันไม่ดีขึ้นหรือว่ามันไม่ไหวก็
มันนั่งน้ำฝาเลยบ่ไหว
อาจจะต้องเปลี่ยนท่อนตรงนะครับกับอาการนี้นี่
มีน็อตเดียว
ครับ
เออ เสียบนี่เข้า อืม
เครื่องตัวนี้ตอนที่ช่างต้นขับอ่ะ
ครับ
มันมันไม่มีแรงหรือว่ามันเป็นประมาณไหนนะครับช่างต้น
มันไม่มีแรงพี่
ไม่มีแรง
ครับ
เร่งเร่งแล้วไปไหมเร่งเร่งไม่ไปเลย
มันเร่งไม่ไปพี่ ใช่ใช่
เร่งแล้วแบบว่าไม่ไป
มีแต่ควันออกพี่
ควันออกนะครับนี่ครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูกันตอนที่เราทำอีกทีนึงแล้วก็หลังจากเสร็จก็ไปเทสรถไปวิ่งรถกันนะครับนี่ ครับก็ต้องควรที่จะเช็คถ่ายน้ำมันเครื่องกันนะครับเช็คระดับน้ำมันเครื่องแล้วก็ดูการวิ่งของเลขกิโลนะครับอย่าให้เกิน ตามที่เรากำหนดกิโลเมตรไว้นะครับนี่ครับ ถ้าเกินหรือ ไม่ได้ดูนะครับก็เครื่องก็จะเกิดปัญหานี้แน่นอนนะครับนี่ ครับผม อ่ะมาดูกันเลย นี่ครับ ตัวนี้คือ นี่ครับคือเครื่องยนต์นะครับคือเสื้อ สูบนะครับของในรุ่น Ford Ranger สองจุดสอง นะครับตัวนี้ที่เราไปทำส่งลงกลึงมานี่ครับ เรากำลังล้างทำความสะอาดนะครับ นี่ตัวนี้ก็ได้ขัดหน้ามาเรียบร้อยแล้วก็ตีปอกมานะครับผมเดี๋ยวเราจะนำเสื้อสูบตัวนี้ไปใส่กับในรถ Ranger สองจุดสอง นะครับว่าเป็นยังไงนะครับอาการนี้ ควันไหล มีการหลวมของเครื่องยนต์และลูกสูบนะครับเดี๋ยวพาไปดูกันที่เราทำมาว่า อาการที่เกิดขึ้นและเสียหายเป็นยังไงกันบ้างนะครับอ่ะไปกันครับผม อ่ะครับผมมาดู นี่ กับงานประกอบเครื่องนะครับในรุ่นของ Ranger นะครับ นี่ครับ นี่ส่วนที่เราทำกันมานะครับตัวนี้จะเป็นฝาสูบ นี่ครับเรา ได้เปลี่ยนวาล์วนะครับทำบ่าวาล์วเปลี่ยนวาล์ว ไอ ดี แปดตัว แล้วก็ แก้ไขในเรื่องของการหลวมการรั่วนะครับเปลี่ยนอุปกรณ์ ยางหมวกวาล์วนะครับตัวนี้นี่ครับ แล้วก็ สวมลูกสูบนะครับนี่ครับลูกสูบที่เราสั่งมาเออจะเป็นลูกสูบใหม่นะครับ เดี๋ยวเราจะนำลูกสูบตัวนี้ไปสวมกับเสื้อนะครับนี่ อ่ะเดี๋ยวพาไปดู ที่ช่างป๊อปล้าง นี่ครับ นี่ครับช่างป๊อป กำลังล้างเตรียมที่จะไปประกบฝาสูบ ครับลูกสูบตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่นะครับเดี๋ยวเราก็จะนำมาติดตั้งเราก็จะนำมาติดตั้งใส่ ใส่กับเสื้อที่เราคว้านนะครับนี่ครับ นี่เป็นลูกใหม่นะครับเปลี่ยนทั้งหมดสี่ลูก เนื่องจากว่าอาการปัญหานี้ที่ ที่หลวมนะครับทำให้เกิดเสียงดังแล้วก็ควันรั่วควันไหลนะครับวันนี้ช่างป๊อปกำลังล้างทำความสะอาดอยู่ กับเสื้อสูบในรุ่นของ Ranger T6 สองจุดสอง นี่ครับ อ่ะเดี๋ยวก็หลังจากล้างอุปกรณ์เสร็จต่างๆนานาเราก็จะ เอ่อประกอบเครื่องกันนะครับประกอบเครื่องแล้วก็ติดตั้งประเก็นที่เราสั่งมานะครับนี่ครับ เป็นประเก็นฝาสูบของแท้นะครับเราก็จะติดตั้งแล้วก็จะพาไปเทสไปดูกันอีกทีนึงผมก็ได้ทำการล้างเสร็จเรียบร้อยนะครับในส่วนของเสื้อสูบเป็นในรุ่นของ Ranger นะครับตัวนี้ สองจุดสอง T6 ส่วนของฝาสูบนะครับเราก็ไปทำที่โรงกลึงมาเรียบร้อยเปลี่ยนในส่วนของชุดหมวกวาล์วนะครับนี่ครับ นี่กับลูกสูบกับข้อเหวี่ยงนะครับนี่นี่คือชุดของข้อเหวี่ยง ลูกสูบใหม่นะครับเราก็เบิกมาทั้งทั้งหมดสี่ลูกนะครับเราพร้อมกำลัง จะมีการติดตั้งนะครับนี่อ่ะเดี๋ยว มาดูส่วนของฝาสูบนิดหน่อยว่าเป็นยังไง
อันนี้เพิ่นเพิ่นว่าติดบอกอันหนึ่งนะ
อ่ะเดี๋ยวให้ช่างออฟดูฝาสูบหน่อยลองลองจับฝาสูบขึ้นมาดูนิดนึงนะครับ นี่
ฝาสูบ เปลี่ยนวาล์วแปดตัววาล์วไอดีนะครับ
นี่ครับทำวาล์วเจียบาเจียวาล์วทั้งหมดเลยใช่ไหม
ใช่แล้วก็เปลี่ยนวาล์วไอดีแปดตัว
นี่ครับ
ใหม่นะวาล์วใหม่
เดี๋ยว หลังจากที่เราทำเสร็จเราก็จะประกอบเข้ากับตัวเสื้อสูบนี่ครับ ส่วนของวาล์วเราก็เปลี่ยนมาเรียบร้อยนะครับส่วนไหนไม่ดีเราก็ทำการแก้ไขตามอาการกันไปนะครับนี่ครับ
ทำวาล์วใหม่ นี่วาล์วเปลี่ยนใหม่
นี่ครับ ส่วนของวาล์วนะครับตัวนี้
วาล์วกับซีลหมวก
นี่ที่เราเปลี่ยน อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันขั้นตอนประกอบแล้วก็ติดเครื่องหลังจากนั้นเดี๋ยวให้ช่างอ้อมมาทาพาเทสรถดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ นี่ นี่ครับมาดู ช่างป๊อปประกอบเครื่องนะครับ Ranger สองจุดสอง T6 นี่ เป็นไงครับลื่นไหม
ลื่นลื่น
ลื่น
ปืดเลย
นี่ครับผม อันนี้ลูกสูบใหม่ใช่ไหม
ใช่ลูกสูบใหม่แหวนใหม่
ลูกสูบใหม่แหวนใหม่ครับผมประกอบเครื่อง Ranger สองจุดสองนี่ ครับ นี่ครับ ดูตามสเปค เอ ครับผมก็ใส่ ประกอบท่อนล่างนะครับนี่ครับเรียบร้อยก็ใส่ลูกสูบหนึ่ง สอง สาม สี่ครับสวยงามอ่ะเดี๋ยวก็จะนำฝาสูบประกบเข้าใส่แล้วนะครับนี่ครับ นี่ อ่ะสวัสดีครับผมก็ในวันนี้นะครับจะพา นำ Ford Ranger ไปทดสอบวิ่งมาลองรถกันนะครับผมหลังจากที่เราโอเวอร์ฮอลเครื่องเปลี่ยนลูกสูบ ครับ ทำฝาสูบอ่ะเดี๋ยวมาลองสตาร์ท test รถกันดูนะครับนี่ สตาร์ทติดแล้วนะครับรอบเครื่องนิ่ง ครับก็ก่อนมาก็จะมีอาการ ที่เกิดปัญหานะครับ เครื่องยนต์หลวมมีควันออกตรงก้านวัดนะครับในวันนี้เราก็จะทำการนำรถไปทดสอบวิ่ง นี่ นี่ครับ ดึงก้านวัดดูก็ควัน ที่พ่นออกจากก้านวัดก่อนหน้านี้ก็จะเป็นไอน้ำมันนะครับออกมานี่ครับหลังจากทำเสร็จก็เก็บความเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับ นี่ อ่ะส่วนของรายละเอียดต่างๆนะครับ <coughs> พามาดูใกล้ๆกันนิดนึง ส่วนฝาหน้านะครับนี่ครับรอยกาว ใช้ตัวอุปกรณ์ฝาหน้านี้เป็นของเดิมเราก็จะมีการถอดประกอบ เน้นละเอียดนะครับถอดค่อยๆงัดออกมา ฝาตัวนี้ถ้าเกิดว่าแกะหน้าเครื่องหรือว่าถอดรื้อนะครับก็จะมีในส่วนของ บิดเบี้ยวเสียรูปทำให้น้ำมันรั่วไหลออกมาได้นะครับในส่วนของการทำตัวนี้ก็ เราจะเน้นรายละเอียดโดยรวมนะครับนี่ครับ ที่มาทีแรกแล้วมีควันไหลรั่วไหลออกมาเป็นควันดำนะครับเครื่องหลวมแล้วก็เร่งไม่ไปด้วย อ่ะครับผมเดี๋ยวมาลองเร่งเครื่องเทสดู นะครับ มาสังเกตดูควันก่อนมากับทำเสร็จว่าเป็นยังไงนะครับนี่ครับ นี่ครับ ควันไม่มีไหลแล้วนะครับนี่ อ่ะครับผมก็ นำรถมาวิ่ง นะครับวันนี้หลังจากที่โอเวอร์ฮอล เครื่องเสร็จเนาะเปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยน แหวนลูกสูบ ทำฝาสูบทำวาล์วนะครับหลังจากเครื่องหลวม วันนี้ก็นำรถมาวิ่งกันต่อวิ่งดูกันยาวๆไปเลย ครับกับคันนี้ที่เราโอเวอร์ฮอลก็ วิ่งดู อาการ ให้ร้อนที่สุดนะครับว่าอาการที่เราทำ จะหายหรือไม่หายเนาะ วันนี้ ครับก็ ฝาก ถึงกับอู่ ที่ ทำผลงานออกไปนะครับเตรียมที่จะส่งงานให้ลูกค้า ครับ วันนี้ มาลองวิ่งอยู่บน มอเตอร์เวย์ดู ครับวิ่ง ระยะก็ สัก ห้าสิบกิโลเมตร ห้าสิบกิโลวิ่ง test กันดูก่อน ก่อนส่งงานนะครับ นี่ครับ อ่า ประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับช่างป๊อป ทำคันนี้ ก็ถือว่าสมบูรณ์เนาะ
บูนแล้ว
สมบูรณ์ นี่ครับ วิ่งกันดูยาวๆไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับผมก็เดี๋ยวเรา ลองรถเสร็จ เราก็ เตรียมส่ง ให้ลูกค้านะครับนี่ครับดูจากเกจวัดดูจากรอบเครื่องยนต์ก็นิ่งความร้อนก็สมบูรณ์นะครับ นี่ครับ วิ่งกันยาวๆ ขึ้นมอเตอร์เวย์นะครับมาวิ่งกัน นี่ครับ ในวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้ก่อน ต้องขอล่ำลาไปก่อนนะครับผม จากอู่ เจ ซี Modify Service Overhaul เครื่องยนต์ในรุ่นของ Ranger สองจุดสอง T หก คันนี้ ก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับสมบูรณ์ ครับวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ